ไปตองไปให้สุดน้อง เดี๋ยวปล่อย
สวย
ไป
เบอร์6ชุมชนพี่ เรียบร้อยเรียบร้อย ปัดเข้าหัว
บอล
สวยเฮ้ยโอ้โห
นุ่นลอง
สวย ขาดไปนิดเดียว
ออมนี่พี่ออมนี่ ออมหลังเข้าพี่สวย ขวาแล้วขวาแล้ว ได้แล้วเยี่ยมคนเดียวเยี่ยมดีมาก ขึ้นดี ออมนี่พี่ออมนี่ ออมหลังเข้าพี่ สวย ขวาแล้วขวาแล้ว ได้แล้วเยี่ยมคนเดียวเยี่ยม ดีมาก